ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชี แล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันที่ 11 ธันวาคม 2567 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ กระแสแห่งธรรมะ กระแสแห่งอานาปานสติเนาะ เป็นกระแสนะ ที่มีคง อานุภาพเนาะ ที่ทำให้ชำระล้างกิเลสเนาะ ตัณหาในจิตในใจเราสูญสิ้นไปได้เนาะ จิตใจความคิดเราเนี้ยเนาะพุ่งขึ้นมา เปรียบเหมือน เดือนห้า หน้าแล้ง เต็มไปด้วยฝุ่นละอองพุ่งอยู่นะ อานาปานสติเปรียบเหมือนสายฝนที่ตกลงมา ทำให้ฝุ่นละอองนั้นหายอันตรธานไปเช่นไรเนาะ นี่แหละเรียกว่ากระแสแห่งธรรมกระแสแห่งอานาปานสติเนาะ ดูลมดูความคิดพิชิตกิเลสเนาะ ทุกวันนี้เราไหลไปกับความคิดปรุงแต่งต่างๆนานา เรียกว่าไหลไปกับสมมติเนาะ ความคิดเนี่ยแหละ ความคิดนี่แหละ วัดความคิดนี่แหละคือวัฏฏะสงสาร นะ ไม่มีที่สิ้นสุดเวียนวนอยู่เรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆเนาะ เรื่องอื่นหรอกเนาะ มีแต่ความคิดเท่านั้นแหละปรุงแต่งขึ้นมาเนาะ ไม่ว่าเรื่องดีไม่ดีเนาะ เรียกว่า ความคิดนี่แหละเชื่อมต่อภพต่อชาติเนาะ เพราะฉะนั้น ขอให้พวกเราฝึกสติในลมหายใจเข้าหายใจออกกำหนดรู้อยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกนั่นแหละเรียกว่า ภาวนาเนาะ นะ อานาปานสตินี้เป็นยอดแห่ง มงกุฎแห่งกรรมฐานทั้งมวลเนาะ อานาปานสติเนาะ มี เป็นกายเป็นธรรมโอสถเนาะถ้าผู้ใดฝึกจนมีกำลังแล้วเนาะ พลังงานแห่งอานาปานสติแห่งศีลสมาธิปัญญาเห็นไหมพระพุทธเจ้าบอกอ่ะ เมื่อบุคคลใดทำให้มากแล้วซึ่งอานาปานสตินะ ย่อมทำให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ เมื่อสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์วิมุตติย่อมบริบูรณ์เห็นไหมโพชฌงค์เจ็ดย่อมบริบูรณ์เพราะฉะนั้น อานาปานสตินี่แหละเนาะ ทำให้สติ กลายเป็น มหาสติหรือสติสัมโพชฌงค์ซึ่งเป็นองค์คนของการตรัสรู้เนาะ ไม่ต้องไปรู้ชื่อธรรมะอะไรเลยก็ได้เนาะ เพียงแต่เรามีสติรู้เนื้อรู้ตัวเนาะ ที่มันมีปัญหาอยู่ตอนนี้มันไปรู้คนอื่นไม่ได้รู้ตัวเองเนาะ เนาะ มันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าไปรู้ข้างนอกเป็นสมุทัย ถ้ารู้ข้างในเป็นมรรคเนี่ยรู้ภายในใจตัวเองเนี่ยเนาะ เพราะฉะนั้น ความขัดแย้งความ ขัดข้องหมองใจ จะอันตรธานหายไปถ้าเราฝึกเอาสติมาอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกนะ เพราะฉะนั้นนะอานาปานสตินี่แหละเนาะเป็นตัวกำหนดนะถือว่าเป็นอยู่โดยชอบถ้ามีสติ แนบอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเนาะ นะ พระพุทธเจ้า พวกเราก็ทรงใช้อานาปานสติกรรมฐานนี่แหละเนาะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราอยู่ตรงไหนเราก็หายใจอยู่ตลอดเวลา อานาปานสติทำให้กายไม่ลำบากตาไม่ลำบากเห็นไหม ทำไมถึงบอกกายไม่ลำบากตาไม่ลำบาก เนาะ ถ้ากรรมฐานอย่างอื่นอย่างพวกกสิณอย่างเงี้ย ต้องอาศัยเพ่ง ฌาน ฌานเป็นคำกลางแปลว่าเพ่งเห็นไหม เพ่งน้ำกสิณน้ำเพ่งไฟกสิณไฟเนี่ยเพ่งอากาศเป็นกสิณอาโปธาตุเนาะ เพ่งจนเป็นอารมณ์เดียวนั่นเรียกว่า กสิณเนาะ แต่ถ้า ฝึกอานาปานสติเนี่ยไม่ลำบากตาเห็นไหม ไม่ลำบากกาย เราทำได้ทุกกิริยาบถเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเห็นไหมอานาปานสติเพราะตราบใดที่เรามีลมหายใจอยู่เนาะนั่นแหละ เรียกว่า ภาวนาได้เลยเนาะแค่เอาสติมาแนบอยู่กับลมเข้าลมออกนะ นะ เพราะฉะนั้น ขอให้ตั้งอกตั้งใจฝึกฝนตนเองนำตัวเองพ้นออกจากทุกข์ออกจากมัจจุราช ออกจากความเป็นอนิจจังให้ได้เนาะ เพราะฉะนั้นตั้งอกตั้งใจเด้ออ้าวตั้งใจรับพรเนาะ ยะถาวาริวหาปูรา ปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโต ทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขัง พะลัง สาธุ